วันนี้เป็นวันพุธ ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 เมื่อวานเป็นวันพระ ขึ้น8ค่ำเดือน3 จากนี้ไปพวกเราจะได้ทำบุญ วันมาฆบูชาตรงกับวันมาฆบูชา แล้วก็เป็นการทำบุญรวมญาติ หลวงพ่อเองก็ได้พูดย้ำบ่อย เพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ รู้ได้เข้าใจแต่ผู้ที่ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็ไม่มีปัญหา ผู้ที่ยังไม่ได้ฟัง ก็จะได้ฟังจะได้รู้ จนกว่าจะแล้วเสร็จงาน ถ้าเสร็จงานหลวงพ่อจะไม่พูดละทีนี้ จากนี้ไปถึงวันงานหลวงพ่อก็จะต้องพูด กล่าว ประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกกล่าว เล่าสิบศรัทธาญาติโยมผู้ที่อยากจะมาร่วมทำบุญ บางคนก็ยังไม่รู้แต่พอ หลวงพ่อพูดให้ฟังแล้วก็ จากนั้นก็จะได้ บอก กล่าวกันให้ทั่วถึง ผู้ที่จะมาร่วมหรือมา ตั้งโรงทาน ในวันที่ 18 ตอนเย็นวันที่ 18 จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ที่ศาลาใหญ่ข้างนอก และก็วันที่ 19 เป็นการทำบุญ อุทิศส่วนกุศล เป็นการทำบุญรวมญาติ และก็พร้อมกัน ก็เป็นการระดม ทุนทรัพย์ เพื่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาในกลุ่มของเรา เราไม่ใช่กลุ่มอื่นนะกลุ่มของ หลวงพ่ออินทร์ กลุ่มของวัดป่านาคำน้อย ที่หลวงพ่อได้ประกาศไปแล้วว่า ในวัดของเราในบรรดาศิษยานุศิษย์ของเรา ในเครือข่ายของเรา เราจะรับ สร้างเจดีย์ขององค์หลวงตา50 ล้านบาท เราได้ประกาศไปแล้วนะ แต่มันเหลือแล้วล่ะ ที่ได้ประกาศไปนั้นเหลือ หลายเท่าละ2 3 4 เท่าแล้วล่ะแต่ถึงยังไง เจดีย์หลวงตายังไม่แล้วเสร็จ ถึงจะครบแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จ เราก็ต้องพยายาม ก็รับ เพื่อให้มันแล้วเสร็จ ทำมากได้มาก ได้บุญมากดีกว่าได้บุญน้อยไม่ใช่เหรอ การร่ำรวยมากมีเงินคำทรัพย์สมบัติมาก กับมีเงินครับมีเงินคำทรัพย์สมบัติน้อย อันไหนดีกว่ากัน ถ้าเป็นของดี เราเอาดีเอามากไว้ก่อนดีกว่านะ นี่ก็เหมือนกันสร้างบุญสร้างกุศล ถึงจะได้ครบแล้ว50 ล้าน แต่เจดีย์ยังหลวงตายังไม่แล้วเสร็จเอารับอีก เพื่อให้เจดีย์หลวงตาแล้วเสร็จ นี่แหละเราก็ ระดมทุนเล็กระดมทุนน้อย สะสมเข้าไปเพื่อจะให้เจดีย์ของหลวงตาแล้วเสร็จ แต่ได้จตุปัจจัยที่ได้มาหลวงพ่อจะ เปิดเป็นบัญชีไว้หนึ่งไว้เลยนะ คำว่ารั่วไหลแตกซึมนะไม่มีเด็ดขาดหลวงพ่อรับรองรับประกันอย่างนั้นได้เลยนะ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ย มุ่งหวังอะไรเพื่ออะไร เพราะนั้นมีแต่ว่าจะทำให้สำเร็จ บูชาพระคุณของครู ครู บูชาพระคุณครู ครูบาอาจารย์ นี่แหละอันนี้ก็ ขอเชิญลูกหลานศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา มีแนวความคิดเห็นแบบหลวงพ่อเป็นแนวแถวความเห็นแบบหลวงพ่อ ไปแนวแถวหลวงพ่อ ขอเชิญ ถ้าหากว่าผู้ใดมีความคิดเห็นแปลกแตกต่างอย่าเข้ามาใกล้ เดินออกไป เพราะทางมันมีหลายทางการเดินทางเข้ากรุงเทพมันมีหลายทาง ไม่ใช่ว่าจะดังเดินทางเข้าอุดร แล้วก็ขอนแก่นโคราชสระบุรีกรุงเทพไม่ใช่ทางเดียวนะ ไปทางจังหวัดเลยไปทางพิษณุโลก โค้งไปทางถนนสายเอเชีย เข้าไปทางโคราชเข้าไปทางนู้นก็ได้ หรือจะไปทางสกลนครอุบล ศรีสะเกษบุรีรัมย์ เข้าไปทางนู้นก็ยังได้ นี่แหละ มันมีหลายทาง เพราะนั้นใครไม่เห็นด้วย ในทางสายที่หลวงพ่อเดินก็เดินห่างออกไป อย่าเข้ามาแวะอย่าเข้ามาเกี่ยวข้อง คิดว่า ไปเดินตามสายหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้บุญหรอก อย่าเข้ามาอย่ามาดูถูกอีกต่างหาก พอโลกไปนี่มันกว้างขวาง ไปทางไหนก็ได้นะแต่ถ้าว่าผู้ใดอยากจะได้บุญเชิญนะเข้ามาร่วม ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ แต่หลวงพ่อไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะได้ ร้อยล้านพันล้านหลวงพ่อไม่ได้ว่าอย่างนั้นเท่าไรก็ได้บาทหนึ่ง50 สตางค์ ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เป็นศรัทธา แต่ว่าควรจะทำ ควรบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเราควรจะสนองตอบแทนพระคุณของท่านนะ หลวงพ่อก็พูดเพียงแค่นั้นแหละศรัทธาญาติโยม แล้วก็พร้อมกันให้พวกเราทุกๆท่านเกิดมาในโลก อย่าไปมัวเมาอย่าไปลุ่มหลงจนเกินไป คิดว่าตัวเองจะไม่หนีจากโลกนี้ ใครว่าโลกนี้มันอยู่ในกำมือของเรา อย่าไปหลงถึงขนาดนั้น อย่าไปเมา มัวเมา เมาสุราเมากัญชายาฝิ่น เมาเฮโรอีน เมา กระท่อม เมาเหล้า เมาเบียร์ มันยังสาง แต่เมากิเลสตัณหามานะทิฏฐิเมาโลภโกรธหลงเมาในลาภในยศในสรรเสริญ เมาในการเป็นอยู่ ของตัวเองนะ มันไม่รู้จักจืดไม่รู้จักจางนะมันเมานานเหลือเกินถ้าหากว่าไม่มีธรรมะ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามากระตุกนะ มากระตุกมาเขย่าให้ตื่น อย่าไปลุ่มหลงมัวเมานะอย่าไปเมามากจนเกินไปนะ ให้ตื่นนะ ชีวิตนี่มัน น้อยนิดนะ ไม่รู้ว่าอีกสักกี่วันข้างหน้ารู้ไหม รู้วันตายของตนเองไหม รู้วันจุดจบของตนเองไหม ถ้าไม่รู้เลยอย่ามัวเมานะ อย่าลุ่มหลงจนเกินไปนะอย่าเมาในชีวิตของตนเองนะ ให้สำนึกสำเนียกไว้อยู่เสมอนะ ชีวิตของเราเนี่ยน้อยนิดนะ เราควรจะประกอบคุณงามความดีอย่างไร ก็เราควรจะสั่งสมคุณงามความดีอย่างไร การคิดของเรานะเบียดเบียนตนและผู้อื่นใช่ไหม การกระทำของเราการพูดของเรา มันถูกต้องตามหลักเหตุผลตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะไหม ถ้ามันไปตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านวางไว้แล้วนะเป็นมาตรฐานไว้แล้ว เราเดินตามนั้น มันผิดก็ไม่ผิดมากนะศรัทธาญาติโยมแต่โดยมากมันถูกเสียมากกว่านะ แต่ถ้าว่าเราเดิน ว่าเราคิดถูกนะ แล้วก็พูดถูกทำถูก แต่เรานะ เราไม่มีใครรับรอง ไม่มาตรฐาน แต่รับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์มาตรฐานรับรองพระองค์แล้วเป็นอันดับแรกพระองค์หมดกิเลสนะ จากนั้นพระอรหันตสาวก ไม่รู้ประเทศไหนประเทศไหนทั้ง ประเทศอินเดีย ศรีลังกาพม่า กรุงศรีอยุธยาจนมาถึงพวกเรา ท่านรับรองมาเป็นลำดับลำดับไม่รู้ว่ากี่ชั้นคนท่านก็รับรองมาโดยตลอด ในเมื่อท่านรับรองทำคำสอนของพุทธะมามากขนาดนี้มาถึงจุดของพวกเรา พวกเราก็นำมาสิมากันกองไตรตรองดูด้วยเหตุด้วยผลสิ กี่ตลบดูสิ เป็นยังไง ถ้าเรากันกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วหาที่ตำหนิไม่ได้นั่นแหละเราจึงยอมรับละท่านเนี่ย ถ้ายอมรับเราก็แก้ไขตนเองปรับปรุงแก้ไขตนเอง แต่ความรู้ของเราเราว่าเราคิดถูกแต่บางทีมันไปเหยียบคนอื่นเขานะ ไปทำร้ายคนอื่นเขาวงการของเขาทำให้เขาเสียหาย อันนี้เราก็ต้องคิด เป็นความคิดของเราแต่ว่า ทำให้คนอื่นเสียหายแต่ถ้าหลักธรรมคำสอนของพุทธะ โดยมาก ทั้งหมดพูดง่ายๆอย่างนั้นได้ เป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้า อย่างศีลห้าของพระพุทธเจ้าใครๆก็ พอได้ยินบางคนก็ขวางหูขวางตาขวางใจนะ ไม่พอใจ พูดขึ้นมาเรื่องศีลห้า แต่ทุกคนก็ยอมรับว่าผลของศีลห้านั่นนะเป็นอย่างไร ผลก็ออกมาทางศีลห้านะเป็นยังไง ไม่เมื่อเราในเมื่อเขาไม่ฆ่าเรา ในเมื่อเขาไม่ มาขโมยของเรา ในเมื่อเขาไม่ ล่วง กล้ำเกลืนสามีภรรยาลูกหลานของเรา ในเมื่อเขาไม่มาโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเรา ในเมื่อเขาไม่กินเหล้า แล้วก็ได้มาไม่มารังแกเบียดเบียน มาทำร้ายเราเพราะคนเมาเพราะคนขาดสติเป็นยังไง เราชอบผลถ้าเป็นเราเป็นนักบัณฑิตนักปราชญ์นะแล้วถ้าเราเป็นคนดีนะ เราต้องยอมรับผลว่าศีลห้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยผลออกมาดีๆนะ ถ้าหากว่าเป็นภาละชนแล้วก็อย่างว่านั่นกัน เพราะเองตัวเองอยากจะทำให้เขา ไม่เห็นคุณค่า ถ้าเราไปตีไปฆ่าไปบังรังแกเบียดเบียนเขาเราฉะใจ เราไปขโมยสิ่งของเขาได้มาเราได้เปรียบเขาเราฉะใจ เราไปก้ำเกินสามีภรรยาลูกหลานของเขา เขาเสียเปรียบเราเราดีใจ เราไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา เขาโง่กว่าเราเราดีใจ เรากินเหล้าเมาขึ้นมาแล้ว ทำความชั่วเสียหายให้กับใครข้าไม่สน เราได้เปรียบเขาเพราะเรามีอำนาจเหนือกว่าเขาเราดีใจ อันนี้เรียกว่าภาละชน ภาละชนชุมชนในสังคม ถ้าประเภทนี้มากๆขึ้นมาโลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายไปทุกหัวละแห่ง เพราะอะไรเพราะ ไม่มีกฎกติกาไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี เพราะนั้นให้พวกเราคิดดูนะ ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กับอธรรมเนี่ยตรงกันข้ามนะเป็นยังไงที่หลวงพ่อ ชี้ประเด็นให้ฟังนะ เป็นยังไง สรุปแล้วกันนะพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าเมาในชีวิตของตนเองเกินจนเกินไป ให้สำนึกสำเนียกไว้อยู่เสมออันไหนถูกต้องอันไหนเป็นธรรม อันไหนไม่เป็นธรรมอันไหนเป็นสัมมาทิฏฐิอันไหนเป็นมิจฉาทิฏฐินะ มิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิมันเกิดมาจากใจซะก่อน มันมาจากต้นตอมันจาก แนวความคิดซะก่อนนะ ถ้าใจของเราได้รับการอบรม ได้รับการฝึก ทางคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ได้นำหลักธรรมคำสอนของพุทธะพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติ เข้ามาเทียบเคียง เข้ามา ศึกษา เข้ามากันกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลในจิตใจ ด้วยหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ โดยมากมันจะมีเหตุผลนะ ในเมื่อการกรองไตรตรองเอาทำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบในจิตในใจของตนเองแล้วนะ การที่จะกระทำออกไปมันก็ถูกต้องเป็นธรรมนะ ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นการที่จะพูดออกไปก็ต้องได้คิด ถึงจะกระทบกระแทกผู้อื่นก็มีเหตุผล ถึงจะไม่ให้กระทบใครจะเลยเป็นไปไม่ได้หรอก ดีก็กระทบชั่วมันก็กระทบ ดีมันก็กระทบคนเลวนะ ชั่วมันก็กระทบคนดีนะมันกระทบสองฝั่งนะ แต่เราจะเป็นคนดีและเราจะเป็นคนเลวทีนี้ ถ้าเราจะเป็นคนเลวมันก็กระทบคนดี มันไม่ถูกต้องละคนเลวกระทบคนดี แต่คนดีกระทบคนเลวอันนั้น เป็นที่ยอมรับกันคนดีปราชญ์ทั้งหลายยอมรับกัน อย่างองค์หลวงตา อยากจะท่านจะดูด่าว่ากล่าวใครก็ตามโดยมากเผ็ดร้อน รุนแรง แต่พวกเรามาพิจารณาด้วยเหตุและผลแล้วหลวงตาพูดถูกนะ โดยมากพูดถูกทีเดียวเลยที่เราได้ศึกษาดูแล้วนะ น่าจะท่านจะดุแต่จะให้หลวงพ่ออินดุอย่างนั้นไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> หลวงพ่อยอมรับเลย ไม่ใช่อุปนิสัยของเรา ที่เราจะดุด่าว่ากล่าวอย่างนั้น เราจะไม่โฉงฉาง ตรงเหมือนกับองค์หลวงตานะ หลวงตานี่ตรง ใส่หมัดตรงเข้าไปเลยทำอะไร แต่หลวงพ่อเนี่ย ใช้หมัด ใช้หมัด หมัดนิ่มๆแต่ว่าคม ให้พยายามให้มันคม แต่ว่าเขาบอกว่า ภาษาสภาผู้แทนเขาเรียกว่า มีดใบมีดโกนอาบน้ำผึ้ง แต่หลวงพ่อเนี่ยจะพูดให้ด้วยเหตุและผล สำหรับผู้ฟังได้ยิน แต่เมื่อไปกรุง เชียงใหม่เมื่อกี้เนี่ย มีศรัทธาญาติโยมท่านหนึ่งเข้ามาใกล้ เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะ ของระดับเป็นผอ.ของโรงเรียน เขาบอกว่าเนี่ย ท่านอาจารย์พูดให้โดยมาก ท่านอาจารย์พูดนิ่มอยู่ แต่ว่าโอ้ฟังดูแล้วมัน จนไม่กล้าที่จะเปิดให้คนอื่นฟัง มีแต่บอกว่าให้เปิดฟังก่อนนะเปิดฟังหลวงพ่ออินเทศกันนี้ดูนะ มีแต่บอกให้เขาเปิดฟัง ตัวเองไม่กล้าที่จะเปิดให้เขาฟัง เพราะมันเป็นคำพูดที่อ่อนอยู่ แต่มันเฉือนแต่ว่า อ้าวเราก็ หลวงพ่ออินนี่มันไปเฉือนคนอยู่เลยยังคิดว่างั้นละพอได้ยินนะ ยังไปทำให้คนอื่นทำให้เขาจะเทือนใจอยู่เลยเนี่ย เราคิดว่าเราพูดแบบนิ่มๆอยู่นะเราก็ว่ากันนะ <coughs> นี่แหละ สรุปแล้วก็คือ เราพยายามพูดด้วยเหตุผล อ้างอิงให้เหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจในเรื่องนั้นๆให้ชัดเจน ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควรควรคิดควรพูดควรทำ ในเรื่องนั้นๆแต่บางสิ่งบางอย่าง ผู้ที่ได้ยินเขาก็กระเทือนอย่างที่ว่านั่นน่ะ แต่เอาเถอะนะ ถึงจะกระเทือนก็ให้ฟังด้วยเหตุและผล ถ้าว่าผู้ใดกระเทือนฟังแล้วกระเทือนมันไม่ถูก มันไม่ถูกโลกสมมุติ มันผิดนะจุดนี้นะ มันเหมือนกับขาวกับดำเลย ดำกับขาวเลย หลวงพ่ออินพูดดำไปเลย ไม่ถูกไม่เป็นสี เทาอีกต่างหาก ก็ให้บอกมาหลวงพ่อก็อยากจะฟังเหมือนกันนะจุดนี้มันจุดอะไรบางทีหลวงพ่ออาจจะพูดจุดหนึ่ง แต่มันอาจจะไปเหยียบไป ทำร้ายอีกจุดหนึ่งฮะ แต่ว่าตามไม่จริงไม่ใช่จุดนั้นที่เราจะ เพ่งมองเป้าหมายนะ แต่ว่ามันผู้ที่ได้รับไปนั่นนะอาจจะเพ่งมองไปอีกมุมหนึ่งเป้าหนึ่งเป้าหมายหนึ่ง ทำให้จุดนั้นเสียหาย อันนี้ก็มันอาจจะมีนะเพราะหลวงพ่อพูดมาก พูดใส่ MP3 มาถึง100 กว่าแผ่นนะ แผ่นหนึ่งก็ถึง25 วัน25 กันเป็นอย่างน้อยนะ บางทีบางกันอาจจะมากกว่านั้นบางแผ่นนะ เพราะนั้นมัน100 กว่าแผ่นมันเป็นเท่าไหร่นะก็มากพอสมควร แต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็พยายามพูดอ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจ ในเมื่อได้ฟังแล้วไม่ให้เสียหายนำไปประพฤติปฏิบัติ ปรับปรุงกายวาจาใจของตนเองให้ได้อีกต่างหาก แต่หลวงพ่อไม่ได้มุ่งทำร้ายผู้ใดใครผู้หนึ่งนะ พอพูดไปแล้วก็นะ ฟังดูสิ จากนั้นกลับมานำ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเองไม่ได้เอาคำสอนของหลวงพ่อนะ เราเพ่งเล็งไปทางธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มีเหตุมีผลมาแล้ว เราก็มาขยายผลอีกที่นึง แต่ท่านพูดอาจจะเป็นคำเดียวแต่เรามาขยายผลให้กว้างขวางออกไปเพื่อให้พวกเรา ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ พอหลวงพ่อพาโง่มาก่อนฮะ แต่หลวงพ่อเดี๋ยวนี้ก็หลวงพ่อก็โง่อีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็พยายาม สลาย ขยายความโง่ของหลวงพ่อนะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฉลาดขึ้น พอหลวงพ่อโง่มาแล้วในจุดนั้นนะ ในเมื่อผ่านมาแล้วรู้มาแล้วก็บอกให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษาอีก อาจจะโง่อย่างหลวงพ่อ เพราะนั้น ก็บอกกล่าวกัน แต่ชี้ประเด็นให้ฟัง เป็นยังไง ในเมื่อหลวงพ่อชี้ให้ฟังแล้วเปรียบเทียบกับ ความรู้สากลดูสิเป็นยังไง เข้ากันได้ไหมหรือเป็นยังไง หรือยังโง่อยู่ ถ้ายังโง่ก็แสดงว่าหลวงพ่อพาโง่ไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่หลวงพ่อก็พยายามทำ พูดให้เป็นศีลเป็นธรรมให้ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยตามหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ตามโลกสมมุติ โลกสมมุติเขาสมมุติยังไงโลก ทุกวันนี้หลวงพ่อพยายาม ทำให้มันถูกต้องทั้งคดีโลกทั้งคดีธรรม ให้เจริญทั้งคดีโลกทั้งคดีธรรมเนอะหลวงพ่อให้พรโดยมากจะเน้นหนัก ดวงตาเห็นธรรมในที่สุด <laughs> หลวงพ่อว่างั้นนะ คดีโลก มันมีมากเหลือเกินคดีโลกและคดีธรรมอีก เนี่ยก็กว้างขวางอีกคดีธรรมนะ แล้วก็ให้เจนจบทั้งคดีโลกและคดีธรรมนะ แล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมในที่สุด อย่ามาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มันยุ่งเหลือเกินโลกนะ <laughs> ถ้าไม่ใช่นะไปเปิดฟังวิทยุโทรทัศน์ช่วงนี้ดูใช่นะ <coughs> วิทยุโทรทัศน์ช่วงนี้เนาะ ในประเทศไทยของเรากำลัง จะเป็นรัฐบาล จะคัดเลือกรัฐบาลใหม่ ไม่รู้อะไรต่อไม่อะไร ถึงจะพูดออกมาข้างนอกไม่ได้ก็ข้างในกันข้างในใจแต่ละคนนะ ข้างในใจแต่ละคนขวิดกันตึกตักตึกตักตึกตัก <laughs> พอต่างคนก็ขังกิเลสไว้ในใจของใครของเรากันนะ ใครก็ว่าใครมีปัญญา มีแต่จะห้ำหั่นกันอยู่ตลอดเวลานะกิเลสนะ แต่ถ้าพวกเราหลับตามองดูก็รู้แล้ว เพราะความโลภความโกรธความหลงนะ ใครๆก็อยากจะชิงเป็นพระเอกในชุมชนในสังคมในกลุ่ม เมื่อสมัครผู้แทนเข้ามาเป็นในกลุ่มของเราเราจะเป็นเอกอยากจะเป็นหนึ่ง ในผู้แทน ในเมื่อเป็นผู้แทนเสร็จแล้วเอาเราจะเป็นเอก เป็นรัฐมนตรีขึ้นมาให้ได้ ในเมื่อเป็นรัฐมนตรีเสร็จแล้วเอ้าข้าพเจ้าจะเป็นนายก เป็นหัวหน้าหมู่ให้ได้ นี่แหละกิเลสมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่ใช่ธรรมนะกิเลสนะ กิเลสส่วนหนึ่ง แต่ถูกต้องไหมมันก็ถูกต้อง ถูกต้อง ตามเรื่องนั้นๆแหละ แต่ถ้าว่าในหลักของพระพุทธศาสนาแล้วนะ ท่านก็ว่าเนี่ย เป็นกิเลสส่วนหนึ่งเหมือนกันนะพอเราอยู่ในกิเลสจะทว่ายังไงนะราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงก็อยู่ในนี้แหละ แต่ก็อย่าจะแสดงมากจนเกินไป เราได้เป็นขึ้นมาระดับไหนก็ไปหาทำร้ายคนอื่นอันนั้นหยาบเกินไปนะ ท่านใดโดยมาได้มาโดยเป็นธรรมนะ อันนั้นก็แปลว่าตามทำนองคองธรรมตามคันลอง กฎกติกาที่ตั้งกันเอาไว้อันนั้นแปลว่า ถูกตามกฎกติกา ก็ไม่ผิดมากเท่าไหร่เป็นโลภอยู่ โกรธโลภอยู่หลงอยู่แต่ก็อยู่ในกฎกติกา แต่หากว่าได้มาโดยผิดกฎกติกานั้นแปลว่าเสียหายนะ เสียหายในการเป็นในการดำเนินงาน ในการกฎกติกาเพราะทำให้คนอื่นเสียหายเดือดร้อน ถึงจะในที่ลับที่แจ้งอะไรก็ตามมันไม่ถูกทั้งนั้นแหละพอมันไม่ถูกทำไม่ถูกมันก็ไม่ถูกวันยังค่ำนะ เหมือนกับเราจับไฟในที่มืด เราจับไฟในที่มืดไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้มันร้อนไหมอย่างนี้เหมือนกันนะ การทำความชั่วเสียหายก็เช่นเดียวกันนั่นนะ เราทำณสถานที่ใดมันไม่ถูกมันไม่ถูกเหมือนกับไฟมันร้อนนะ เพราะนั้นเราต้องอยู่ในหลักเขตและผล อยู่ให้ถูกตามหลักธรรมคำสอน ให้อยู่ใน ศีลธรรมจริยคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีในใจนะคิดไว้อยู่เสมอ เราทำแล้ว มันไปทางไหนมันเหวี่ยงไปทางไหนไปทางชั่วแล้วไปทางดีนี่ว่านะ เราต้องคิดทบทวนเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบอยู่เสมอนะนั่นแหละจะเป็นผู้เดินตรงทาง ไปในทางสายตรงได้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ภาวาสิโต สัพพะเวรมติกันโต เน บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภาวัตวัน ตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต
อาจาลาสุปฏิติตา
สีลัญจายัสสะกันรยานังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชุภูตันจดัสนัง อาดาลิโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสถานจะสีลัญจา ปาสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุตธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา